พี่หมู
บีม
พี่หมู บีม
พี่ปีเตอร์
ปีเตอร์
ผมไม่คิดเลยนะว่าพี่กับน้องจะรีบมาที่นี่กันด้วย
เลขาวันโทรมาบอกว่าคุณแม่มีเรื่องด่วนก็ต้องรีบสิพี่ปีเตอร์
ใช่ใช่แม่จะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ละเป็นห่วงจริงๆเลย
โอ้ยพี่หมูอย่ามาทำตัวเป็นลูกสุดกตัญญูไปหน่อยเลยที่มาที่นี่พี่ก็หวังสมบัติจากคุณแม่นั่นแหละ
จริงบีม ทำเป็นตีหน้าซื่อลายนี้เขาถนัดทำตัวน่าสงสารอยู่แล้วนี่ ใช่ไหมพี่หมู
ใช่พี่ปีเตอร์คนอะไร ชอบทำให้คุณแม่เห็นใจ พวกหนูรู้ทันหรอกนะ
ไปเถอะบีมคุณแม่รออยู่
มากันครบแล้วใช่ไหมลูก
มาแล้วค่ะคุณแม่
คุณแม่คะคุณแม่เรียกพวกเรามามีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าคะ
หรือว่าคุณแม่มีอะไรจะให้พวกเราครับ
มีอยู่แล้วจ้ะลูก ที่แม่เรียกทุกคนมาวันนี้เพราะแม่มีบางอย่างจะให้ มูลค่ามากกว่า100 ล้านประเมินค่าไม่ได้เลยลูก
100 ล้านแล้ว100 ล้านเลยเหรอครับคุณแม่
ใช่จ้ะแต่ทุกคนต้องแข่งเกมกันก่อนใครชนะแม่ยกสิ่งนั้นให้เลย เลขาวัน พาลูกๆฉันไปเริ่มเกมได้
ค่ะคุณจุ๋ม เดี๋ยวเชิญคุณทั้ง3คนตามวันมาเลยนะคะ ทางนี้ค่ะ
อุ๊ยเกมนี้ฉันต้องชนะ
พี่ต่างหากที่ต้องชนะ
เกมนี้คือเกมล้วงลุ้นโชคค่ะ คุณคนไหนล้วงเจอกุญแจกล่องปริศนานี้ก่อน ก็สามารถเปิดหยิบของที่ท่านประธานเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ
น้ำแข็งเย็นขนาดนี้เล็บฉันจะพังเนี่ย
อะไรกันให้มาลงน้ำแข็งเนี่ยนะ ฉันยิ่งขี้หนาวอยู่
เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว วันขอเริ่มจับเวลาเลยนะคะ เริ่ม
เร็วแล้ว เฮ้ยไม่ใช่กุญแจเฮ้ย
เวลาดำเนินอยู่นะคะ
โอ้ยเย็นเย็นเย็นเฮ้ยได้แล้ว เอ้าไม่ใช่กุญแจ สู้สิปีเตอร์เพื่อ100 ล้าน อยู่ไหนนะ
เจอกันไหมคะทุกคน เวลาดำเนินอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกหมูไหวนะคะ
ได้อยู่ค่ะเลขาวัน
เฮ้ยไม่เจอสักทีมือชาไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นยังไงคะคุณปีเตอร์เจอไหมคะ
ยังเลยครับ
หาให้เจอนะคะ มีกุญแจอยู่ในนี้แน่นอนค่ะ
มันมีอยู่จริงๆเหรอครับเลขาวัน ไม่ได้อำกันเล่นใช่ไหม
ไม่ได้อำค่ะคุณปีเตอร์ โอเคนะคะคุณบีม
โอเคค่ะ
ค่ะ สู้ๆนะคะ เวลาจะหมดแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ย ยายบีมันโกงนี่ ฉันไม่ยอมให้แกชนะฉันหรอกนะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะบีมเจอก่อน
ไม่ใช่นะครับ ผมเจอก่อน
ฉันบอกว่าฉันเจอก่อนไง
อะไรของเธอ ฉันบอกว่าฉันเจอก่อน
อะไร
นี่อย่ามามั่วนะ
หมดเวลาแล้วค่ะ เสียใจด้วยนะคะคุณลูกหมู
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาละค่ะ คุณสองคนเชิญมาเปิดกล่องปริศนาได้เลยค่ะ
นี่ฉันไปก่อน
บีม ในฐานะที่ฉันเป็นพี่ ฉันต้องได้เปิดก่อน
ไม่ได้
แกอย่าลืมนะ ว่าแกเป็นหนี้ฉันอยู่ แกไม่ต้องห่วงหรอกว่าแกจะไม่ได้อะไร เดี๋ยวฉันแบ่งให้แกเอง
ก็ได้
จะเปิดแล้วนะ
พี่ปีเตอร์ ในนั้นคืออะไร เงินเหรอหรือว่าทอง
นี่มันอะไรกันน่ะ รูปคุณแม่
ใช่จ้ะลูกแม่เอง
นี่หมายความว่าไงครับคุณแม่ ไหนคุณแม่บอกว่ามีของที่ประเมินค่าไม่ได้ไงครับ
นั่นน่ะสิคะบีมงงไปหมดแล้ว
ของที่บอกก็แม่ไงลูก จริงๆแล้วแม่จะปิดบริษัทเพราะบริษัทขาดหุ้น แล้วไปอยู่กับลูกๆแต่แม่ก็เลือกไม่ได้ว่าจะไปอยู่กับใครดีแม่ก็เลยจัดเกมนี้ขึ้นมาเพื่อหาผู้ชนะแม่จะได้ไปอยู่ด้วย หนูเป็นผู้ชนะใช่ไหมปีเตอร์
น้องบีมครับคุณแม่ น้องเจอกุญแจก่อน ผมยกคุณแม่ให้น้องบีมครับ
ไม่เอาพี่ปีเตอร์บีมภาระเยอะแล้ว พี่เป็นคนเปิดกล่องนี่พี่ก็เอาแม่ไปอยู่ด้วยสิ
บีมนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
แต่บีมเจอกุญแจก่อนนะ
พี่นั่นแหละที่เจอก่อน
ไม่รู้แหละ ยังไงพี่ก็ไม่เอาคุณแม่มาอยู่ด้วยเด็ดขาด เธอเอาไปเลย
ไม่บีมไม่เอาหยุด
พวกเธอไม่ต้องเกี่ยงกันหรอก ฉันจะรับแม่ไปอยู่ด้วยเอง แค่แม่คนเดียวเกี่ยงกันอยู่นั่น คุณแม่คะ คุณแม่ไปอยู่กับหนูนะคะ
ลูกหมู แต่หนูต้องดูแลร้านอาหาร งานหนักกว่าคนอื่นเลยนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ หนูดูแลคุณแม่ได้
ก็ดี ถ้าพี่ดูแลคุณแม่ได้ก็ดี จะได้ไม่ต้องลำบากพวกเรา
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ อ่ะพี่หมู เอาไป
บีมก็ขอตัวนะคะ เสียเวลาจริง
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกครับคุณแม่ ผมไม่มีเวลาเล่นอะไรไร้สาระแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ บีมก็คิดว่าจะมีมรดก100 ล้านจริงๆ นี่อะไร หลอกให้มาดูแลซะงั้น
ฉันไม่ได้ให้พวกเธอเล่นอะไรหรอก แค่จะให้แสดงความยินดีกับพี่สาวของพวกเธอ
ยินดี ยินดีอะไรคะคุณแม่
ลูกหมูพลิกดูด้านหลังรูปแม่สิลูก
นี่มันใบพินัยกรรมนี่คะคุณแม่
พินัยกรรม
ใช่จ้ะ เลขาวัน
ค่ะคุณจุ๋ม นี่ค่ะ
ฉันขอยกทรัพย์สินทุกอย่าง รวมถึงบริษัทนี้ให้แก่ลูกสาวคนโตของฉันแต่เพียงผู้เดียว
คุณแม่ นี่คุณแม่เขียนพินัยกรรมทั้งหมดให้พี่ลูกหมูคนเดียวเลยเหรอคะ
นั่นสิ ผมไม่ยอมนะครับ คุณแม่รักลูกไม่เท่ากัน
พวกเธอสองคนเงียบไปเลย ฉันเลี้ยงพวกเธอมาแท้ๆ แม่คนเดียวยังเกี่ยงกันดูแล แล้วยังจะมาหวังสมบัติฉันอีก ฝันไปเถอะ
คุณแม่
ไป ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว ฉันเหม็นขี้หน้า ลูกอกตัญญูอย่างพวกเธอ
แต่ว่า
หรือจะให้ฉันยึดทุกอย่างที่เคยให้พวกเธอ
ไม่ครับไม่ครับ ไปแล้วครับเฮ้ยอยู่แล้ว
ยังไง
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะพี่ปีเตอร์
ลูกหมู ต่อไปนี้หนูมาบริหารบริษัทแทนแม่นะลูก
บริษัทคุณแม่ไม่ได้จะปิดตัวหรอคะ
ไม่หรอกลูก แม่แค่จะลองใจพวกหนูเฉยๆ เลี้ยงมากับมือแท้ๆ นี่แหละนะ เราเลี้ยงเขาได้แค่ตัว แต่จิตใจเราเลี้ยงเขาไม่ได้จริงๆ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านดูแลศิลปินของเรา ที่นี่เราจะฝึกพวกคุณอย่างหนักเพื่อปั้นให้เป็นศิลปินของช่อง พวกคุณพร้อมกันแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ดีค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าจะมีพวกคุณแค่เพียงคนเดียว ที่จะได้รับคัดเลือกและได้รับเงินรางวัลไป ในระหว่างที่พวกคุณอยู่ที่นี่ คณะกรรมการจะเก็บคะแนน และจะคอยจับตาดูพวกคุณอยู่ตลอด
แล้วคนที่ไม่ได้รับคัดเลือกล่ะคะ
ก็ถ้าไม่ได้รับการคัดเลือก ก็ต้องกลับไปนอนกินน้ำตาที่บ้านสิจ๊ะ
ก็อย่างที่เนื้อทองพูดนั่นแหละจ้า
เอาล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นขอเชิญทุกคนไปพักผ่อนตามสบายเลยนะครับ และเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะเริ่มฝึกกัน
ค่ะ
ไปค่ะ
โห ดูสิ บ้านหลังใหญ่อย่างกับโรงแรมแน่ อย่างกับพวกเรามาเที่ยวเล่นกันเลยเนาะ
ใช่ใช่
พวกบ้านนอก เห็นอะไรนิดหน่อย ก็ตื่นตาง่ายแบบนี้แหละ
นี่เธอว่าใครเนื้อทอง
เปล่าฉันก็แค่พูดไปงั้นแหละ แต่ก็เหมือนพวกเธอมาเที่ยวกันจริงๆนั่นแหละ เพราะเดี๋ยวก็คงต้องรีบกลับแล้ว
ดูเธอมั่นใจจังเลยนะเนื้อทอง
ก็แน่นอนอยู่แล้ว ฉันไม่เหมือนมือสมัครเล่นอย่างพวกเธอหรอกนะ ฉันน่ะทั้งสวยทั้งมีความสามารถ การแสดงฉันก็เรียนมาแล้ว ทั้งตอนที่อยู่อังกฤษ แล้วก็ตอนที่อยู่ลอนดอนด้วย
แต่อังกฤษกับลอนดอนมันก็อยู่ที่เดียวกันนะ
หัวเราะไปเถอะ แล้วพวกแกจะได้เห็นว่าใครคือของจริง
คุณโอเคนะคะ
ฉันโอเคค่ะ
งั้นเราไปกันเถอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วนี่หยกไปไหนล่ะ
วันแรกก็มาสายซะแล้ว แย่จริงๆเลย
ว่าเธอไปตามเพื่อนเธอสิ
ขอโทษทีนะคะ
โยกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมขับเป็นแบบนั้น
เมื่อเช้าฉันลื่นล้มตอนซ้อมเต้นนะสิ
เจ็บมากไหม ค่อยๆเดินนะ ระวังนะ
ขอบใจนะ
ซุ่มซ่ามเงอะงะแบบนี้ จะเป็นนักแสดงรอดเหรอ
นี่คุณ มันเป็นอุบัติเหตุ ไม่มีใครเขาอยากให้เกิดขึ้นหรอก
ฉันก็แค่พูดความจริง อุบัติเหตุกับซื่อบื้อ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
<laughs>
งั้นพูดความจริงกับปากสุนัขมันก็คล้ายกันนะสิ
แกว่าใครฮะ
จะว่าใครได้อะ
พอก่อนครับ ไม่เป็นไรครับคุณหยกนั่งซ้อมบทไปก่อนก็ได้
ค่ะค่ะ บท หายไปไหนนะ เมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยนี่
นี่หยกอย่าบอกนะว่าเธอทำบทที่ต้องซ้อมหาย
แต่เมื่อเช้าหนูยังเห็นอยู่เลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไง
ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่มีความรับผิดชอบ
ขอโทษค่ะ
แหม พูดยังไม่ทันขาดคำก็สร้างเรื่องอีกละ
คุณปีเตอร์คะ มาสายก็เรื่องหนึ่งเต้นจนล้มก็เรื่องหนึ่ง แล้วนี่ยังทำบทหายอีก ฉันว่าเราคงต้องตัดคะแนนคุณหยกแล้วล่ะ
ก็คงต้องอย่างที่คุณออยว่านั่นแหละครับ
หมดกันความฝันเรา ว่ามีอะไรเหรอ
กระเป๋าเครื่องสำอางของฉันนะสิ อยู่ๆมันก็หายไป ฉันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แล้วนี่ก็ใกล้จะซ้อมออกกล้องแล้วด้วย
งั้นก็แย่นะสิ
ก็ใช่นะสิ สวยจริงๆเลย
ไม่เป็นไรวะเอาของฉันไปก่อน
เออ มันจะดีเหรอ เธอก็ต้องใช้นี่
ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกัน เธอเอาไปใช้เถอะ เพื่อนเดือดร้อนก็ต้องช่วยเพื่อนสิ
ขอบใจนะโยก อ้อ แล้วก็อย่าคิดมากนะ ฉันเชื่อว่าสักวันฝันของเธอจะเป็นจริง
อืม ขอบใจนะ
วันนี้ผมจะมาประกาศผลคะแนน ผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดในการเก็บตัวครั้งนี้ ก็คือ คุณ คุณเนื้อทองครับ
ขอบคุณนะคะ thank you นะคะ
งั้นเนื้อทองก็เข้าสู่สังกัดเราอย่างเป็นทางการแล้วสิคะ
ยังครับคุณออย ผมบอกว่าเนื้อทองคือคนที่ได้คะแนนมากที่สุด แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้ชนะสักหน่อย
จะบ้าเหรอคะ คะแนนมากที่สุดก็ต้องเป็นผู้ชนะสิ
ผมลืมบอกไปนะครับ จริงๆแล้วเรามีกรรมการ3คน
ใครกันกรรมการคนที่3ทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
ฉันนี่แหละค่ะกรรมการคนที่3
แกเนี่ยนะกรรมการคนที่3 <laughs> รอฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
คุณปีเตอร์เล่นอะไรให้มันมีขอบเขตบ้างนะคะ
ผมไม่ได้ล้อเล่นเลยครับ คุณวาเขาคือลูกสาวคุณเมธา เจ้าของช่องของเราไงครับ
ลูกสาวคุณเมธา คนที่อยู่เมืองนอกนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันกลับมาเมืองไทยเพื่อที่จะมารับช่วงต่อจากคุณพ่อ และฉันก็ขอใช้สิทธิ์นี้ตัดคะแนนของคุณเนื้อทองทั้งหมด และให้คะแนนกับคุณหยกแทน
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณน้าคะ ทำยังไงดี
คุณวาคะ คุณวาจะตัดคะแนนพวกเราแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ก็พวกคุณสองคนใช้วิธีสกปรกรังแกคนอื่น
คุณน้าคะ
เป็นไงบ้างล่ะ ทำตามที่น้าบอกหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ หนูเทใส่รองเท้าของหยกทุกคู่ รับรองลื่นปืดแน่
ทำดีมากหลานรัก อ้อแล้วอีกคนล่ะ อย่าลืมจัดการให้เรียบร้อยนะ
ไม่พลาดหรอกค่ะ หนูแอบเอากระเป๋าเครื่องสำอางของมันไปทิ้งเรียบร้อยแล้ว รับรองได้กลับบ้านไปร้องไห้แงแงแน่นอน
ชีวิตในวงการของหลานต้องเฉิดฉายที่สุด
ขอโทษค่ะคุณวา พวกเราสองคนไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนผิดไปแล้ว คุณออย คุณทำผิดกฎของที่นี่ คุณใช้เส้นสาย แถมยังใช้วิธีสกปรกทำร้ายคนอื่น ฉันขอไล่คุณออก
ไล่ออก
ส่วนเธอเนื้อทอง หน้าตาอย่างเดียว ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้อยู่ในวงการนี้ได้นานหรอกนะ จิตใจต่างหากที่สำคัญ
ค่ะคุณวา
แล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อดีล่ะครับ คุณวา
ปลดออกค่ะ ขืนเก็บเอาไว้ ก็เสียชื่อเสียงช่องเปล่าๆ
คุณน้าคะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะคะ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็โดนไล่ออกเหมือนกันนั่นแหละ
โยก เดี๋ยวเธอมาเซ็นสัญญาเข้าสังกัดฉันด้วยนะ
จริงเหรอวะเธอจะให้ฉันเข้าสังกัดเธอจริงๆเหรอ
ก็จริงนะสิ เธอทั้งมีความสามารถแล้วก็มีจิตใจที่ดี ครบเครื่องแบบนี้ ฉันไม่ปล่อยให้ไปเซ็นสัญญาที่อื่นหรอกนะ
ขอบคุณนะว่า
หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าไม่เหมือนตัวอื่น น่ารักสดชื่น ยืนสีขาทำหน้าหมูเด้ง พุบพุบโพโพพุบพุบโพโพพุบพุบโพโพฮิปโปอย่างหนูว่ายน้ำตามประสาลูกฮิปโป ที่ดื้อที่ซนกระโจนลงขี้โคลนกระเด็นกระดอนดำไปจับปู